สดๆจากปากแม่พี่น้องคร
ฮะ อะไรนะพี่
ับ ขอบคุณหลายๆกำลังแรงใจจากพี่จากน้องชาวปราจีนพี่น้องทางอีสานแฟนเพลงแฟนหมอลำอีสาน
นี่ไงใกล้ๆงานนี่ในเมืองนี้เลย อยู่ข้างตลาดเลย
ต้องอยู่แล้วว่าโรงงานมันหลายแถวนี้เนาะ
บ้านเฮา นะครับที่มาอยู่มาชมมาให้กำลังแรงใจในสำหรับคำขึ้น
พ่อรีดชุดให้ลูก
ผู้ใดว่า
นี้นะครับ
<laughs> เพิ่นคอมเมนต์แหม
ผู้ใดว่าพ่อ
คุณรถนะครับ
พ่อรีดชุด
คุณแม่ลี
จ้า
ครับเป็นพ่อที่ดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณ แม่ๆจากบ้านแมวเป้าขอบคุณน้องกวางจากฉะเชิงเทรา
แม่ยิ่งแหม
พี่เทนเป็นพ่อที่ดีมากครับสวัสดีครับน้องแซมมี่
นะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องขอบคุณหลายๆเด้อนะครับวันนี้ที่มาเป็นกำลังแรงใจนะครับขอบคุณทีมงานของวีดีโปรดักชั่นนะครับวันนี้นะครับพี่ออกบอกกับทีมงานนะครับมีเกียรติของระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้ง
ไม่ออนที่หนึ่งเสมอใช้คำว่าหล่อเดือเปลืองมากอยู่หน้าเวทีจริงๆอยากเป็นหมอลำต้องทำยังไงอันดับแรกนะครับ
ได้กลับมาหาพี่หาน้องกับสถานที่ดีๆนะครับในเขตนิคมอุตสาหกรรมนะพี่น้องนอกนะครับหลายท่านหลายใจนะครับความรักความเมตตาจากพี่จากน้องขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับวันนี้ปลอดฝนไม่มีอุปสรรคแน่นอนนะครับพี่น้องคงยังมวลเซินกันเต็มที่นะครับหวังใจว่าสิเป็นขั้นสั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องมาสมัครครับผม พอมาสมัครเสร็จปุ๊บเป็นหมอลำใช่ไหมต้องร้องหมอลำให้ได้นะครับสองคือ จะต้องแบบ ลองหัดร้องเพลงเยอะๆครับ มือนี้มูหลายใช่ครับวันนี้เพื่อนเยอะเลย ครับสวัสดีน้องตุ๊บตับครับ
ขอบคุณหลายๆในความรักความแพงแรงใจจากพี่จากน้องทุกๆกำลังแรงใจจากพี่น้องครับที่ได้สละเวลามาให้กำลังแรงใจถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลกันแล้ว
วันนี้ลำเรื่องอะไรเดี๋ยวรอพ่ อเอกแจ้งในกลุ่มนะครับ
22 มิถุนายนนะครับก็เป็นมือปิดฤดูกาลของระเบียบวาทะศิลป์นะครับสำหรับเขตปราจีนบุรีนะครับกับพวก
สวัสดีพระเอกสวัสดีนะครับ
อีกไม่กี่วันนะครับพี่น้องสำหรับโซนทั้งนี้นะครับที่มีโอกาสได้ทำการแสดงรับใส่พี่น้องสำหรับฤดูกาลปีนี้นะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันทุกแรงใจจากพี่จากน้องในสำหรับคำขึ้นมานี้นะครับฝากไว้จากกลุ่มบริษัทที่การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับกับยาสีฟันดาลี่สูตร
แม่ยิงเอาแม่ยิงใครแม่ แม่ติดตามแต่ชิงช้าสวรรค์ในท็อปโอ้ขอบคุณมากครับแม่ แม่ใหม่ใช่ไหมเพราะว่าชื่อ TikTok แม่ใช่ว่าวงเล็บว่าใหม่แสดงว่าแม่ต้องชื่อแม่ใหม่
double action ปากหอมสดชื่นทันทีพร้อมกับดาลี่ไวท์เบกกิ้งโซดาฟันขาวสะอาดสดใสแบบธรรมชาติพร้อมกับด้านของซีซีครีมจากแม่หยกวิไบรท์เซผิวใสไม่พริบัตาเครื่องดื่มM150สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละ10
เอาเฟิร์นนั่งอยู่นี่แล้ว ใครคอมเมนต์เนี่ยเฟิร์นไหนนี่ หน้าฮาน จ้าโอเคคร บ
บาท
นานถึง
M150ไม่มีกลิ่นชีวิต M100 ครับน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสูตรความอร่อยมานานกว่า
ไม่ออนวาปีบอกว่านานถึง 17 18 แถว แม่คิดฮอดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
45 ปีผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นเป็นไข้
เพิ่นว่าได้เจอเธอดิ
คุณแม่พี่เทนนี่
ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนพร้อมกับผลิตภัณฑ์บิ๊กซองพริกและบิ๊กซองโลน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำที่สะอาดยาวนานสบายแห้งของดีกทฝากไว้นำพร้อมกับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัวคันไทยที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานและกลูต้าเน็กจากดรกังนำผิวขาวกระจ่างใสเงาเนียนแบบธรรมชาติจากกลุ่มบริษัทที่การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทศิลป์ฤดูกาลปีนี้ครับความสุขความบันเทิงช่วงนี้คอนเสิร์ต
ชอบพระเอกใส่ชุดน้ำตาล พ่อลุงเฮ็ดทุกอย่างเลยครับ เอาพี่เทนเขาเรียกพี่ว่าเป็นพ่อลุงอีกแล้วอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนอาบ อะไรไปไหน เอาไม่ขับรถไปเหรอ อ๋อเดินไปเออ
60 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆเชิญนะครับ
สวัสดีครับ 17 ปราบแค่บ่ลูก แม่ไปสารคามบ่อยมากเลยอาจจะมีการเปลี่ยนเรื่องลำก็ได้นะเดี๋ยว รอดูประกาศอีกรอบนึงนะครับ
หมอลำยังโดดเด่น
ฝากความคิดฮอดลูกเฟิร์นด้วยครับ
และยังเป็นมรดกพี่น้องชาวอีสาน
คิดถึ งสวัสดีครับสวัสดีคุณแหวนนะครับ
ที่ลูกหลานสืบทอดมายาวนาน หมอลำเมืองอีสานดังก้องไกล ระเบียบวาทะศิลป์ร่วมสืบสานต่อ เราจะขอสร้างสรรค์งานร่วมสมัย มอบเป็นความสุขให้แฟนๆทั่วทิศไทย ขอบพระคุณ ทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆ
พี่เทนรีดชุดอยู่ครับ
ถ่ายรูปกับน้องไหม
ระเบียบวาทศิลป์
ถ่ายรูปกับน้องไหม
ไม่ตกครับตอนนี้นั่งอยู่กลางแจ้งเลยนี่
โอกาสบัดนี้
แล้ว นั่ง
ฝนไม่ตกครับ ไอไลท์กับหลานโสหน่อยหลานโสอยู่บ้านแล้วครับค่ะตา อ๋อครับผมปลอดภัยหายไวนะคิดถึงพี่ทอมคิดถึงน่ารักกับพี่เทนมาครับผม
เคยไปที่
พระเอกน่ารักรออาหารแล้วโอเค
คนที่เห็นน้อง
เพิ่งเจอเมื่อเช้านี้เลยแล้วเอ้าสวัสดีครับสวัสดีพี่ต้อยครับ พี่เดชมาฟังพี่ครับ
อุ้ย
ทำไมอ้อมมาฝั่งนั้นนะพี่ ขอบคุณครับ
ชอบคะ
เอาบอก
มาจากลพบุรี
จะไปเลยถ่ายเลย
อยู่บ้านรักนั่นแหละ
วันนั้นพี่เขาไปหาแล้ว
ที่ตอนไปลพบุรีที่ว่ากลับบ้านก่อนอ่ะ
ไปหา
ใช่ไหมบอกว่าให้กลับมาก่อน
เอ้า เฟิร์นไม่เจอเหรอ
พี่เขาบอกมาเจอนี่แล้วนี่จำไม่ได้
ใช่เจอนะวันนั้นพี่ก็ไปหาผมพี่เจอเฟิร์นไหม
ใช่ ไปหาที่นู่น
ที่ว่าวันนั้นอ่ะวันที่มีเพื่อนๆพยาบาลไปอ่ะวันเดียวกัน
กินปลาข้างด้วย วันนั้นไม่ได้ไปหา หากินแกงเอาไว้กันว่า ศูนย์ว่ะ
พี่ๆเอากับข้าวมาฝากเยอะเลยวันนี้ สวัสดีครับ เอ้า
เอาไป
สลับเหรอครับพี่ต้อย ครับ พี่ยืนตรงนี้เลย
เอาออกมาคุณนายก็จะถ่ายรูป คุณนาย
เดี๋ยวรอพี่ต้อยไปหนึ่ง
ด่าคุณนะด่าคุณ
ครับ
เป็นไง
ครับ
เป็นไงได้ถ่ายใกล้ๆเป็นไงหล่อไหม
เอาเฟิร์นถ่ายรูป
เคยไปเจอเขาหลังเวทีแต่พอเขาแบบว่า
ครับ
น้องเขาขอถ่ายด้วยเนาะอะไรตอนนั้น
บาส อันนั้นคือกับเขามาสู้กันกินบ่นั่น แม่อันนั้นคือห่อข้าวมาให้กันกินใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้น่ารักจังเลยดูดิ
แม่รอแกงหน่อไม้ถุงเนี้ย
อันนี้เพื่อนห่อเพื่อนเอามาฝากผมแล้วผมเพื่อนก็ห่อมากินน้ำกันเองพร้อมทั้งนา
กลับบ้านก่อนแบบว่าลูกก็ต้องไป ไม่ได้แม่ทำมาฝากแต่นารานะฝากทำมาฝาก
เอามาฝากเพื่อนฝูงด้วยใช่ไหม่
ใช น่ารักมาก
เพราะว่าก็สิแจ้งมันก็สิหิวเข่าวด้วยเนาะมันก็เลยห่อข้าวมากินกัน
ดีนะฝนหยุดเนาะ
มันตกเบิดมือเนาะมือนี่ครับ
ความพยายามขนาดไหน
วันนี้ตกทั้งวันเลย
ส่งลูกเข้าบ้านเลย ไหน ตกแรงมาก เองไหมส่งเข้าบ้านเลย พี่เอาส่งเข้าบ้านให้ป้าด้วย
แม่นอนดูอยู่บ้านเมื่อคืนครับ พี่แม่น่ารักจริงครับ เพื่อนทำกับข้าวมาฝากแบบมาฝากผมแล้วก็ทำมาฝากกันเองอ่ะ
จ้าใช่จ้า
หุงข้าวมากินน้ำกันเยอะเที่ยวนี่
แกงกับเราเท่าไหร่ งาน เจอแต่ยังไม่มีโอกาสรู้จัก
เดี๋ยวเผื่อพี่เทนใจดีแบบไลฟ์สดยาวจนถึงร้องเพลง
แต่จากบ้านจากลพบุรีไปก็60-70 โลนะ
นั่งเบียดกันเอานะวันนี้ สาดกระผืนน้อยๆเบิ่ง พี่เทนไม่มีเสื่ออีกใช่ไหมครับ ตามความจริงเราปูสาดได้อีกผืนหนึ่งนะนี่ ตามความจริงอะถ้ามีสาดนะปูทั้งนาน
มีของพี่เทนไม่มีหรอ มาหาสาว
บ้านนั่นแหละนะฮะทุกคนเนาะ
เสื้อหมดหรือยังพี่คนหนึ่ง
หลายๆคนก็ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ แต่ก็มารู้จักกันอยู่ที่นี่แบบ มาเจอกันที่นี่ก็มาทำความรู้จักกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ จริงแล้วมาครั้งแรกก็แต่ไม่กล้าหรอก แต่เรามาเราก็ต้องแบบว่า
โอ้ยชัดแน่นอน
มาก็
เอาจะชัดได้วะ
นี่แหละคือเวลาน้องทักเขาทักเราก็กลัวนะ
อยู่ตรงไหนอะ อยู่บนเวที
ชอบบ้านนี้ทั้งบ้านรักทั้งบ้านทีบีบีอบอุ่นครับผมทุกบ้านแฟนคลับที่บ้านน่ารักมาก
อ๋อ หนึ่งสอง
นี่แหละ นี่แหละ
นะฮะ ไปรู้จักอยู่นำเต้นพระเอกใช่
เซียว ข้าวหนีกันอ่ะ
หลายๆคนไม่ได้อยู่ในบ้านฮักครับ แต่ว่าก็เป็นแฟนคลับที่ติดตามผมแล้วก็มาหาผมก็มารู้จักพี่ๆแม่ๆในบ้านผมอยู่หน้างานนี่แหละ
หนูว่าได้ถ่าย
เห็นแล้วอบอุ่นขอบคุณนะครับ ยืนยันอีกเสียงว่าน่ารักน่ารัก ขอบคุณครับ มีแต่คนบอกว่ารอ มีแต่คนบอกว่ารอภาพสวยๆจากพี่เฟิร์นอ่ะ
โอ้ยเอายิ้มหน่อยจ้ะ
ตอนนี้เลยเหรอ พี่เทนทำเสื้อมาแจกแฟนคลับนะใช่ไหม จะเป็นแฟนคลับที่แบบว่าเคยมาหาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ หรือยังไง
ไปถามพี่เดช
ฮะพี่เทนนี่
อะไร
เสื้อที่พี่เทนจะแจกคือแจก มาแล้วเสื้อที่พี่เทนจะแจกคือแจกแฟนคลับที่เคยมาหาพี่อย่างเงี้ยหรือเปล่าหรือยังไง
ก็แจกนี่แหละแม่ๆที่มาหาเรานี่แหละ
มีลายเซ็นผมด้วยนะครับ จะบอกให้เสื้อเนี้ย จะเป็นลายเซ็นที่ไม่เหมือนใคร จะเป็นลายเซ็นที่ถ้าเกิดอยากได้ต้องแบบได้จากพี่เทนเท่านั้น
เข้ามาไวจังใช้แนวฝากใช้แนวตอดไฟไปแล้ว แม่น้องครับให้แม่บุ้มครับ
ป้า
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ
พี่เทน
แป๊บนึงแป๊บนึงเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อันนี้ได้ไหม
อ่ะ โอ้ยโทษครับพี่เทนนะรับแม่หน่อย
เดี๋ยวหาให้
โอ้ทุเรียน ทุเรียนแม่ทุเรียน
เท่ากัน
<laughs> โทรศัพท์หลุดรอบที่100 ตอนนี้เต็นท์พี่เทนเหมือนจะไม่ใช่เต็นท์พี่เทนแล้วนะ เต็นท์พี่เทนก็จะกลายเป็นเต็นท์แบบ พวกพี่ๆแม่ๆหมดแล้ว เสียงไม่เพราะเป็นหมอลำได้ไหมเอาจริงๆทุกคน เราสามารถเป็นหมอลำได้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ให้คนมาพูดว่าแบบ บ่แม่นเสียงหมอลำบ่แม่นเสียงหมอลำแท้ ทุกวันนี้นะครับ จะบอกให้ไม่มีคำว่าเป็นหมอลำแท้หรือหมอลำปลอมใดทั้งสิ้น เสียงแบบไหนเราก็สามารถรำเป็นหมอลำได้ ในแบบของเราเองครับ บ่ได้ว่าอันนี้บ่ได้เว้าให้ฮอดเจ้าของเดะเพราะผมหนึ่งก็เป็นคนที่รำไม่เก่ง เป็นคนที่แบบบ่ได้ มีเสียงหรือพรสวรรค์ด้านการรำ100%แต่ว่าเราก็สามารถ ทำให้แฟนคลับ รักและชอบในการเป็นหมอลำในแบบของเราได้ เพราะฉะนั้น บ่ต้องคำนึงว่าสิเก่งหรือบ่เก่งเรามาหาประสบการณ์เอาทางหน้าครับ
ไปแจ้งเอาให้พี่โรดแล้วก็ไปแจ้งเอา ปั๊บถ่ายไม่สลาดโคตรปั๊บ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 ไม่หรอก
ที่บ้านพี่ท็อปพูดโคราชหรืออีสานบ้านพี่พูดภาษาเฉพาะนะครับภาษาบ้านพี่เอง <chuckles>
ย้อนยังสลาดโคตรไปปั๊บ ปั๊บ แต่เราขึ้นมาได้ พี่ถ่ายเพราะว่าทำไมพี่ถ่ายไม่
ดอกไม้ทัดหูน่ารัก สวัสดีพี่นิดนะครับ สวัสดีแม่ล่าจากเมืองเลยด้วยครับ จะไปกับแสงสี ชอบน้องท็อปแบบนี้น่ารักที่สุดแล้วขอบคุณนะครับ พระเอกรำเก่ง <chuckles> ขอบคุณครับ
ถ่ายไม่รอดก่อนค่ะถ่ายไม่รอดงามกันงาม จ้า
เอาจริง เอาจริงนะผมขอรีวิวหน่อย ปกติแฟนคลับแบบเขามาหาศิลปินเขาต้องแบบอยากพูดคุยกับศิลปินใช่ไหมอันนี้ไม่เลยครับแฟนคลับมาหาผมแต่มาคุยกันเองนี่ก็ <chuckles> บ่มีผู้ใดบอกนะผมคือมานั่งคุยกันเอง นะเห็นไหม มันไม่ได้คุยกับผมเลยนะ <chuckles> ช่วยด้วย เขาคุยกันเอง <chuckles> ลำมวนทุกก่อนโอ้ยขอบคุณแม่ออนครับ เอางั้นเชิญคุยกันตามสบายเลยนะครับ <chuckles> เชิญ <chuckles> เดี๋ยวผมคุยกับทางบ้านในไลฟ์สดพี่เทนเองครับ
แล้วใส่อันนี้ก่อน แล้วพระเอกไปถึงมาท่าน
นี่แหละก็คุยในไลฟ์ไง ตาตา อยากไปหาคือเพื่อนเด้ เอามาหลังเวทีครับ มาทำความรู้จักพี่ๆแม่ๆด้านหน้าเต็นท์เรา รอนาราที่กทม เอาจริงใครที่แบบว่าไม่กล้ามาหาผมอ่ะ คุณเข้ามาเลยหลังเวที ต่อให้ไม่เจอแม่ๆพี่ๆกลุ่มนี้คุณก็จะเจอกลุ่มอื่นอยู่ดี เพราะแต่ละจังหวัดเนี่ย ก็จะมีแม่ๆพี่ๆที่เขาอยู่ในบ้านหรือเขาเป็นแฟนคลับอ่ะที่เขาเคยมาหาเขาก็จะมาหาแล้วก็มานั่งเล่นอยู่หน้าเต็นท์แบบนี้แหละคุณเข้ามาเลยมาทำความรู้จักเอาข้างหน้า ภาพมาอีกขอไปนั่งหลังเวทีแบบนี้เอ้าเชิญครับ พระเอกหลับทุกวันเสียงไม่แหบเลย ก็อาจจะมีแบบเสียงแห้งเสียงอะไรบ้างครับ เล็กน้อย แม่ฟังทุกวัน
เฮ้ยน้องเพลงน่ารัก
ทำไมไม่กล้าเข้ามากลัวอะไรอ่ะ พี่เทนรอ
จบโชว์ก่อนนะเดี๋ยวไปซื้อให้ จบโชว์
อะ ของขวัญให้ได้นะครับ ส่งให้พี่เทนก็เท่ากับส่งให้ผมนะครับ ส่งให้พี่เทนก็เท่ากับส่งให้ผม เวลาที่ผมออกไลฟ์สดพี่เทนก็เหมือนผมไลฟ์สดเอง ทุกคนอยากส่งของขวัญอะไรให้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สามารถส่งให้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณเฟิร์นครับนั่งอยู่ตรงนี้ก็ส่งของขวัญให้ได้ครับ
ส่งเป็นตัวอย่างไงคนอื่นจะได้ส่งตาม
เป็นไข้เป็นหวัดไปหาหมอลำกัน <laughs> โอ้โหยังไม่ออนหายแน่นอนครับ เป็นไข้นี่คือเต้นหน้าห้านหน้ารั้วแดงจนถึงซอดแจ้งเลย แต่วันนี้แม่มอนกับ แม่ตุ้มจะฉายแสงหน้าเวที
เป็นทุเรียนยังสิสายได้บ่
แม่อย่าหิ้วกับข้าวกลับไปอีกนะ
อะไร
อย่าหิ้วกับข้าวกลับไปอีกนะ
ว่านู่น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  ว่า
เขาไป เขาไป เขาไปหัวจะคว้าไปใส่เนาะมันจะไปเจอรถ
เมืองเลยคิดถึงคนหล่อไม่ไหวแล้ว สวัสดีพี่แอนนะครับ ไม่ได้ไปเมืองเลยเลยเนาะ
อะไรไอ้ไอ้แพ้วกะคักทั้งติ๊กต็อกทั้งคลิปเลี้ยวโอ้ย
ปากอัน
คักลงแน่
ปากพัดไปขึ้นไอ้เหนียวแน่นี่ แค่จะได้
ไปแจ้งไปว่า
วันนั้นน่ะ ไปถึงมีปลาทอดพี่ต้อยตัวเดียวอันต้อนเลย กับเขาวเนี่ยอื่นเสียไปเลยแม่ตุ้มเอากลับบ้านน้ำ
โอ้ยอะไรก็มีแต่อีหยังกว่า ไม่น้อง นั่นมีหยังวะ
ไม่ได้ไปน้ำกันไม่ได้ไปน้ำกันไปสองคนนั่นล่ะ
ทำไมไปด้วยกันไม่ห้ามกันเลยอะครับ
ข้าไปไหมนั่นแม่ แต่ว่าเป็นคนบ่เมาสิรู้จัก
ไม่ถามไอ้เฟิร์นแล้วเฟิร์นเราจอดอยู่ไหนอยู่ข้างหลัง
ลูกที่น้ำก้นยายยุ่งแล้ว
ไอ้เฟิร์นบอกเราจอดอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าจอดเราจอดอยู่ข้างหลังจากแม่งานเดียว
หนี จากแม่งานเดียว
หนีจากแม่งานเดียว
ผมก็ว่ารถผม โอ้ขอบคุณพี่นวลครับ ส่งของขวัญให้นะครับ ส่งมาเลยครับ ส่งมาให้พี่เทนเลย
อยากให้หน่อย
ถือว่าเป็นการหนึ่งแรงสนับสนุนที่พี่เทนช่วย support พี่เทนนะครับเพราะว่าพี่เทนก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นช่องทางในการติดตามผมนะ เพราะว่าท็อปก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์สดบ่อยนะครับ ขอบคุณพี่หมีน้อยครับ
กินแล้วว่าหัน
ถือว่าเป็นการขอบคุณพี่เทนไปอีกหนึ่งแรงนะครับ ในการแบบว่าช่วยไลฟ์สด ให้ทุกคนได้พูดคุยได้ติดตามผมนะครับ น่ารักที่สุดเลย
กินไปแล้วว่าหัวครับนั่นเขาไม่อยากครับก็ตามมันก็แสบหรอ
กลับจากสารคามเกมเรียบร้อย โอ้สอดแจ้งเลยเนาะ
แม่เราก็พระเอกว่า
เต้นหลายเอาถามได้ครับถามได้หลังเวทีเจอเต็นท์ใครก็สามารถแวะถามได้เลย
อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้ออย่าว่า
ล่าสุด หิวข้าวเหรอแม่ แม่ครับหิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอ
ไม่แม่
โอ้ไม่จริงหรอกแม่หิวข้าวแหละ
บูดเสียดาย
เริ่มกินข้าวแล้วหนึ่ง
ถ้าไปกลางวันไปเที่ยวได้
กินแล้วรีวิวหน่อยว่าแกงหน่อไม้พี่ต้อยแซ่บไหม คันบ่แซ่บ คันบ่แซ่บก็สิได้อันตำนี้ที่เตือนกับมองนี่เลยเนี่ย
ใส่ไปซื้อน้ำป่ะ
ได้ไปซื้อน้ำไปซื้อเบียร์
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า
เอาไปอาบ จับให้แน่
แม่ครับเพื่อนถามว่าซุมแม่บ้านน่ารักเป็นตะม่วนเนี่ยม่วนบ่มาอย่าง แล้วมวนเราได้คุยกันไม่ได้คุยกับผมดิ ประเด็นคือไม่คุยกับผมนะสนุกที่ได้คุยกันเอง
ผลิตภัณฑ์ดินสอพิงและดินสอโกร ยืนยันว่าความสะอาดห้องน้ำที่สะอาดยาวนานสบายแรงของมีสารเคลือบกันคราบจากผลิตภัณฑ์ดินสอ
ปามปาม มีพัดลมมีพัดลม
ไปอาบ
ดูแม่
ไหนว่ามันสื่อไม่หรอก ไหนว่าหนอกไม่กิน
แม่ของหนูบ่นคิดถึงทุกวันเลย บอกคุณแม่มาหาพี่หน้าเวที
เนี่ยหนาหน่อยไปเลย หนาหน่อยก็พี่เจี๊ยบเลย
อีกประมาณ2 เพลงนี่แหละ2 เพลงถึงไปหมดแล้ว สวัสดีพี่ทาครับพี่เจนเปลี่ยนไป พี่ทามาให้ของขวัญพี่เทนเลยวันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนะขอบคุณนะครับขอบคุณแม่เดือนแล้วขอบคุณพี่หยกนะครับ
สัญญากันว่าไง นั่นน่ะ
เห็นนาราแล้วคิดถึงหมอบีบี
สัญญาว่าสิเลี้ยงน้ำนะ
คุณหมอบีบี อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้กลับมาแล้ว
นี่ว่า มา
ขอบคุณครับ
กินหลายถอยอยากกินหลาย
ปิดวงเดือนหน้านะครับ ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม ตอนนี้น้องฟิล์มดาวรุณีร้องอยู่ครับ
ถ้างั้นลอง เข้าข้างหลัง
แล้วก็ไปซื้อข้างในอย่างเดียวด้วยนะ ข้างนอกนะคะ
ว่าเอาพี่น้อง น้องปืนได้มาเขา ไปซื้อข้างนอกได้เซเว่นได้ ของละ50 บาท นี่อยู่น้องปืน นี่ซื้ออยู่หน้างานเด้อ เพิ่นบ่ให้เอาเขาไปหน้าประตูให้ออกแน่ เรียกว่ามาทางหลัง
ที่เอาให้ได้ สวัสดีครับ